เอา
อันนี้
มาลูกเป่ายิงฉุบได้3เป้า
ไม่ใช่แต่ต้นน้ำเขามี2 เม็ดนะลูก ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวแม่อูให้อย่างอื่น เสียใจออมเล็ตเสียใจเอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ดูออมเล็ตวิ่งไปแล้วนะดู ออมเล็ตกลับมาแล้วเฌอเบ็ทกลับมา เร็ว
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้นะคะแม่อูนะคะ ซื้อช็อกโกแลตมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ
เย
มี 2นะคะ
้
แต่ว่าแม่อูจะเอามาถ่ายคลิป1ชิ้น ใครจะเป็นผู้เสียสละคะ
อเม
เฌอเบ็ทดีกว่ามั้ง เพราะเฌอเบ็ทไม่ค่อยกิน จริงปะ
เย้น้องชอบจริง
จริงเหรอ เอาของใครอะ เอาของใครดี ใครจะเสียสละ
ออมเล็ต
ออมเล็ตเป็นผู้เสียสละเหรอลูก ทำไมเดี๋ยวนี้ออมเล็ตรู้สึกว่าเป็นผู้เสียสละบ่อยจัง พี่ออมเล็ตหรือว่าเฌอเบ็ทอ้าว อันนี้เหมือนไม่ยินยอมนะ อ่ะออมเล็ตเอาไงดี สรุปใครจะเป็นผู้เสียสละ บอกแม่อุมาตรงๆได้ไหม ฮะ เฌอเบ็ทเหรอ
โอ้โหมันลายมา
อู้รีบเลยลูกรีบเลยค่ะ อ่ะเฌอเบ็ทเป็นผู้เสียสละใช่ไหมอ่ะ ของเฌอเบ็ทนะ เอาไปแกะ1อัน เอาไปแกะก่อนอ่ะ
อันนี้ให้ชาเบต
ของเฌอเบ็ทนะอ่ะเอาของเฌอเบ็ทไปแกะ ส่วนอันนี้นะแม่อูเก็บไว้ออมเล็ตแกะให้น้องสิ
ของชาเบต
เดี๋ยวเราจะเอามาทำเกมกัน โอ้ สวัสดีค่ะ พี่วุ้นเส้นมานี่เร็วลูกมาออมเล็ต มัดอมวย
เองเหรอพี่วุ้นเส้น
ใครคะพี่วุ้นเส้น
ตรุษจีนครับ
วันตรุษจีน
วันตรุษจีนได้แตะเอียไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้เท่าไหร่คะวุ้นเส้นได้เท่าไหร่คะ
หนูได้260
260น้ำขิงละคะ
300
300แล้วต้นน้ำอะลูก
200ครับ
แล้วออมเล็ตล่ะคะ
200ค่ะ
เฌอเบ็ทล่ะคะ
200
200พี่วุ้นเส้นได้มากสุดเลยนะ ใครเป็นคนให้คะพี่วุ้นเส้น
ไม่
แม่ให
น้ำขิงได้มากสุด
้ เอ้ยน้ำขิงได้300ใช่ไหมทำไมน้ำขิงได้เยอะกว่าเพื่อนอ่ะลูกทำไมได้เยอะกว่าน้องต้นน้ำอ่ะ
มันมีการสุ่มจับของเขา
อ๋อ
อยากเข้าไปสุ่มด้วย
แล้วร้องไห้ไหมออมเล็ต
ฮะไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรอ
ใช่น้องดีใจ
อันนี้นะเฌอเบ็ทปิดกล่องขนมก่อนเร็วลูก ปิดกล่องขนม อ่ะเอามาให้แม่อุ เดี๋ยวแม่อุจะให้ เอามานี่ก่อนลูก ขอยืมหน่อย ไหนเฌอเบ็ทว่าบอกว่าจะเสียสละไง นี่นะแม่อุจะดูนะว่าใคร ได้สีแดงบ้างในนี้มีสีแดงไหมใครรู้บ้าง
มี
M&M มีสีแดงไหม วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะแม่อุอยาก ถ้าใครได้สีแดงนะแม่อุจะให้ขนมอันนี้ของออมเล็ตแทน เอาไหมเอาไหม เอาไหม ลองนะ หลับตา แบมือ ห้ามลืมตาจนกว่าแม่อุจะ
ต้องจับเองนี่มา
ตาค่ะ ทุกคนหลับตาหมดหรือยัง
ก่อน
หลับตาหรือยัง ห้ามลืมตาจนกว่าแม่อุจะให้ลืมนะ ต้นน้ำมือต้นน้ำดำมากเลยลูก เอาไปเช็ดก่อน เอาไปเช็ดก่อนลูก ไม่เช็ดที่เสื้อลูกนั่นแหละ เสื้อหนูอ่ะ มานั่งลง ให้ต้นน้ำก่อนนะ ใครอายุน้อยสุดให้เฌอเบ็ทก่อนดีกว่า เพราะช่องนี้เป็นช่องของเฌอเบ็ทนะ แบมือ ออมเล็ตหลับตา เฌอเบ็ทนะคนละสองคนละกี่เม็ดดีคนละ3 เม็ด
เฮ้ย
คนละ3 เม็ดนะกำอุ้ยทำไม4 เม็ดอะ4 เม็ดละกันอ่ะออมเล็ต ออมเล็ตกำ เฮ้ยแม่อูลืมอ่ะต้องให้ต้นน้ำก่อนอ่ะ อุ้ยเอา6เลยสีแดง6อ่ะคิดดูดิออมเล็ตสีแดง6เลยอ่ะปัดจากมือต้นน้ำอ่ะต้นน้ำอ่ะ4 เม็ด อ่ะแบมือให้แม่อูดูก่อน อ่ะกำ
กินแล้วนะ มาลูกกินแล้วนะ
ออมเล็ตอย่าพึ่งค่ะออมเล็ตอย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งกินนะกำไว้
โอ้ไม่อยู่ในปากแล้ว
อุ้ย5 เม็ดอ่ะ ของน้ำขิง
แต่สีมันก็หายไปหรอก
อร่อยอ่ะแม่อู้
โอ้ยอ่ะ
แม่อู้อร่อย
ทุกคนลืมตา อุ้ยคืออะไรคะ สีแดงแต่ต้นน้ำได้สองอันเลยอ่ะ2 ชิ้นเลยทำไงอ่ะ คุณเส้นได้ไหมลูก
ไม่ได้
คุณเส้นไม่ได้เลย
ได้กี่เม็ดอ่ะ
น้ำขิงก็ไม่ได้เลยออมเล็ตก็ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวแม่อูจะให้ต้นน้ำนะ แม่อูขอให้ต้นน้ำได้ไหมออมเล็ต ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะพี่ออมเล็ต
เพี่ไม่
ดังนั้นเป่ายิงฉุบ
อ่ะเป่าชิงฉุบกับน้องเฌอเบ็ทอ่ะ
เพี่ไม่
กี่สามรอบนะสามรอบนะ
ไม่น้องเฌอเบ็ทต้องเป่าเพราะว่าต้นน้ำกับเฌอเบ็ท
ไม่เอา
อ่ะ
อ่ะแล้วเอาสีแดงให้พี่
เอาสีแดงให้พี่ออมเล็ตนะ เสียสละได้ไหมน้องเฌอเบ็ทจะไม่ได้กินช็อกโกแลตนี่เลยนะ เอาไง อ่ะยานยินยาวเร็ว อ่ะ
สามเป้านะ
3 ครั้งอ่ะแม่อูก็ไม่รู้กฎกติกา
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่ะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ออกช้าน้องบอกออกช้า
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ้
โอ ยน้องฉลาดจังเลย
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ <laughs> สามเป้าแล้ว
ไม่แต่แม่อูก็อยากให้ต้นน้ำเพราะต้นน้ำมี2 เม็ด จริงไหมวุ้นเส้น
เอาอะไรเนี่ยเปลี่ยนกฎอยู่นั่นแหละ
ได้
อ้าวนี่หอมเล็ตอันเก่าเหลือเม็ดนี้อ่ะ ต้นน้ำอุ้ยไม่ใช่อันนี้อันใหม่
เอา
อ่ะอันนี้
มาลูกเป่ายิงฉุบเลยสามเป้า
ไม่ใช่แต่ต้นน้ำเขามี2 เม็ดนะลูก ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวแม่อูให้อย่างอื่น เสียใจออมเล็ตเสียใจเอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ดูออมเล็ตวิ่งไปแล้วนะดู ออมเล็ตกลับมาแล้วเฌอเบ็ทกลับมา เร็ว ดูทำไมทุกคนเป็นแบบนี้อ่ะวุ้นเส้นเอาไงดีอ่ะลูก อร่อยเราไม่สนใจใช่ไหม ไม่น่ารักเลยนะนี่ ออมเล็ต แม่อูก็ได้จากออมเล็ตมาแล้วอ่ะต้นน้ำแม่อูให้หนู เพราะว่ามันเป็นกฎกติกาของแม่อูนะโอเคเอาไปกินนะอันนี้มันเหลือนิดนึงอ่ะวุ้นเส้นแม่อูให้
แม่อูค่ะดูมารีน่าสิคะ
สวยมากค่ะสวยมาก
มารีน่าใส่ชุดที่มีน่าไปเต้น
เอาเหรออ้าวเฌอเบ็ทเอาสีอะไรลูกเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนนะ เอาสีอะไรคะลูก ชมพูออมเล็ตออมเล็ตมาเอาเร็ว ออมเล็ต ออมเล็ตคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะออมเล็ตงอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
เขาไม่ได้สปอนนะคะแต่มันอร่อยมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมบ๊ายบายค่ะทุกคนแบ่งกันกินนะลูกขอบคุณมากเฌอเบ็ท
บ๊ายบาย
เฌอเบ็ททำอะไรนี่ลูกใหญ่มากเลยไปอยู่กับออมเฌอเบ็ทเร็ว
เฮ้ยลืมไปมีอีกหนึ่ง
ไปกับเฌอเบ็ทเร็วลูกไป
ของต้นน้ำกับน้ำขิงก็มี
เล่นไหม เหรอไปเล่นกันเร็วลูกไป